ท่านผู้ชม ทุเรียนฉันไม่สุก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12 ลูก เหลือ 12 ลูก แต่มันไม่สุก โอ้ย มื้อมันบ่สุกก็มีแต่คนสิมาซื้อ มื้อมันสุกจนแตกก็บ่มีคนซื้อ แต่ก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ ก็ได้ขายหมดทุกที แต่วันนี้สุกไม่ทัน จะเอาสุกมาเลยก็กลัวขายไม่ทัน ก็เลยเอาดิบมาด้วย นอนสิคะ นอนรอ นอนรอให้ทุเรียนสุกค่อยขายนะคะ แม่เวียงวันนี้นอนรอก่อน ก่อนเลิกงานก็จะไปรับใหม่ ค่ะ